สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ 18 เดือน 9 2025 พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้เนาะ หน่อแรกแหกหมานเฮาก็เห็นแล้วพี่น้องนี่ แหกหมานของเฮา เอาหลายๆงามๆเลย หน่อแรกแหกหมานพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่ายามเช้าๆเลย ตอนนี้ก็ตี 5 ครึ่งเนาะ ยังมืดอยู่ มันคือฝนสิตกนี่ มืด มืดฝนเลย ส่องหาหน่อไม้ก็บ่อยากเห็นพู้นแหละ มันมืดแฮง หน่อไม้น้ำมอกพี่น้อง ช่วงนี้ นี่ งามขนาด มีแต่แหนงงามๆเลยพี่น้อง ชมกันพี่น้อง เอาแต่อ่อนๆเลย มันสิหนักเจ้าของ น้องสลาสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้กินยามแลงพี่น้อง ตอนมันออกก็มาหาไว้เนาะ จักหน่อยนี้มันก็เซาแล้วนี่ มันสิฮอดยามเกี่ยวข้าวมันก็สิแล้งเลยเนาะ ช่วงนี้มันออกก็มาหาไว้ก่อน ມີແຕ່ແໜງ ພໍດີເຮັດໜໍ່ໄມ້ຖົງຄັກ. ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ແໜງງາມໆເລີຍ. ພໍດີຄັກໆເລີຍ. ປາດ ກໍນີ້ ມີແຕ່ງາມໆພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ມີແຕ່ງາມໆເລີຍ. ມີແຕ່ແໜງງາມໆພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍອັນຂະໜາດ ຄັນຊິເອົາໄດ້ໝົດ. ສາມ ໄດ້ລະສາມ. ເອົາ ຊິຕົກຕະພັງເລີຍ. ເກາະກ່ອນ ເກາະກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຕົກຕະພັງ ເວລາຈັ່ງລົງເອົາ ຕົກຕະພັງກ່ອນ. ຕົວທີສີ່ຕົກຕະພັງ. ໂອ້ ຕົວທີຫ້າກໍຕົກຕະພັງ ເວລາຈັ່ງລົງເອົາ ທາງລຸ່ມມັນແປນຢູ່. ໃຊ້ມື. ໃຊ້ມືຈຶ່ງໄດ້ ກໍມາບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ລົງຕະພັງ. ໄປເອົາຂ້າງນະບັດນີ້ ໄດ້ມາສີ່ ຕົກສອງ.
ได้หกอันแล้ว โอ้ กอนี่หลายเลย เจ็ด เจ็ดอัน ทางในอีก หก หก เลยตัวหนึ่ง บ่เอา กอไปมันสิหักตกน้ำ เอาตัวนี้ ได้แปดอันพี่น้อง ตกน้ำไปสอง ซั่นเป็น 10 อัน เข้ามาหักเอาเลยก่อนพี่น้อง มันแปนดี กำลังงามๆ มีแต่แหนงอ่อนๆ เดี๋ยวเขยหล่าเข้าไปหักเอาไว้พี่น้อง มีแต่อันงามๆ เลย โอ้โห คักขนาด ป๊าด พี่น้อง ได้หลายขนาด ส้มๆ บาดนี้ งามเลยพี่น้อง งามเลย มีแต่แหนงงามๆ ສອງກໍນີ້ລວມກັນ 10 ກວ່າອັນເລີຍ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຂຍຫຼ້າແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ຫາຢູ່ຫາກິນຄືເກົ່າມື້ນີ້ກໍໄດ້. ໜໍ່ໄມ້ອອກຫຼາຍກໍຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະ. ເຫັດປວກອອກຫຼາຍກໍຫາເຫັດປວກ. ເຂົາເຈົ້າວ່າເຫັດປວກກຳລັງອອກ ຢູ່ບ້ານລຸງກີ້ກໍກຳລັງອອກ. ເຂຍຫຼ້າກໍຫາໜໍ່ໄມ້ພ້ອມ ຊອກຫາເຫັດປວກນຳ ລາງເທື່ອມັນມາອອກຢູ່ບ້ານນາໂມງເນາະ. ລຸ້ນໄປວ່າຊິພໍ້ເຫັດປວກບໍ່. ຄືບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງຄົນເລາະ ເຜື່ອມັນມາອອກເນາະ. ໂອ້ ໝານອີ່ຫຼີກໍນີ້ ສອງກໍນີ້. ງາມເລີຍ. ໄປອີກ ໄປອີກ ກຳລັງໝານ.
งามคักพี่น้อง ป๊าดโต มีแต่แหนงงามๆ โอเค ได้เกือบเต็มถุงพี่น้อง หน่อไม้เฮามีแต่อันงามๆเลยเนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี